เตรียมตัวให้พร้อม เปิดตัวเวทีประกวดนางงามระดับนานาชาติในประเทศไทย Miss Chinese Universe Pageant 2025 รางวัลอลังการกว่า 5 ล้านบาท พร้อมโอกาสแจ้งเกิดวงการบันเทิงระดับโลก เนื่องในวาระครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน บริษัทไทยเจียระไนกรุ๊ป จำกัด มหาชน ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดจีน และเจ้าของสื่อภาษาจีนรายใหญ่ ที่ช่วยเชื่อมโยงธุรกิจไทยให้เข้าถึงผู้บริโภคชาวจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดงานแถลงข่าวการประกวดสาวงามระดับนานาชาติครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทยกับ Miss Chinese Universe Pageant 2025 ณ ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา
ค่ะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งประวัติศาสตร์ของเรานะคะของประเทศไทยที่จะมีการเวทีประกวด Miss Chinese ขึ้นมานะคะ ก็คือเพื่อเชิดชูแล้วก็ยกย่องความงามของ
ค่ะ
สาวไทยไทยจีนค่ะ
ใช่
เป็นจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง
ค่ะก็ จริงๆแล้วนะคะทางประเทศไทยห่างหายจากการประกวดเวที Miss Chinese
ค่ะ
มานานมากแล้วนะคะ แต่ก่อนเคยมีบ้างแต่ว่าจะเป็นของประเทศอื่นที่มาประกวดที่นี่นะคะ แต่อันนี้เราคิดว่าประเทศไทยเราน่าจะพร้อมแล้วนะคะ สาวไทยเชื้อสายจีน รวมทั้งสาวไทยที่กำลังเรียนภาษาจีน ก็มีมากขึ้นกว่า 10 กว่า 20 ปีที่แล้วเป็นทวีคูณนะคะ เป็น 10 เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราพร้อมที่จะประกาศสู่เวทีโลกนะคะ ประกาศสู่สายตาชาวโลกให้เห็นถึงศักยภาพของสาวไทยค่ะ
ในส่วนของคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดนะคะ จะต้องมีอายุเท่าไหร่หรือว่าจะต้องมีคุณสมบัติยังไงพิเศษบ้างถึงจะลงประกวดเวทีนี้ได้
ค่ะ
คุณสมบัติของผู้เข้าประกวด
ค่ะ
มีถึงอายุ ถ้าจีน่าจากที่จีน่าดูนะคะ 26 ปีค่ะ ไม่เกิน 26 ปี
ไม่เกิน
กำลังสดใหม่ แล้วก็เป็นเด็กเจนใหม่ที่มีการเรียนรู้ภาษาจีน เอาจริงๆอ่ะทุกคนอาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยต้องแบบพูดได้จนแบบว่าคำศัพท์ยากๆไหมจริงๆจีน่าแอบสื่อมาแล้ว
<laughs>
เอาเท่าที่แบบว่าเราสื่อสารเข้าใจ้ได้เพราะว่านอกจากการประกวดแล้วเนี่ยเขายังมีไปเล่นซีรีส์ด้วย
เท่าที่สื่อสารได ใช่
ใช่ เพราะการถ่ายทำเนี่ยก็ต้องใช้แบบว่าผู้กำกับที่เป็นเชื้อสายจีนด้วย ก็อาจจะต้องแบบมีการพูดคุยให้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็
เห็นว่าผู้ชนะของเวทีการประกวดเรามีการการันตีในเรื่องของรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าทางบริษัทเรานะคะ ก็มี Backdoor Entertainment นะที่จะพร้อมที่จะผลักดันผู้เข้าประกวดผู้เข้ารอบที่มีศักยภาพเข้าไปสู่สายงานบันเทิงด้วยค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างจีน่าอ่ะเป็นยังไงบ้างกับการมาเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนผู้จัดการกองเนาะ
เจ็ดกับ
ใช่ก็เหมือนได้ข้ามมาอีกวัยหนึ่งเนาะจากที่เราเคยเป็นทั้งผู้เข้าแข่งขันผู้เข้าประกวด แล้วก็เราได้เป็น mentor วันเนี้ย เราได้โตอีกขั้นหนึ่งแล้วที่แบบว่าเราจะได้มาแบบว่าเป็นผู้จัดการกอง ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆต้องขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ที่แบบว่าสนใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราได้คุยรายละเอียดงานแล้ว มันไม่ได้แบบเหนือบ่ากว่าแรงเราเลย มันเป็นอะไรที่เราอะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่อาจจะเป็นเพราะสายนางงามที่เรายังไม่เคยมาชิมลางแต่เราอะเป็นแฟนนางงามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอุ้ยอยากลองทางเนี้ย มันจะได้แบบว่า ซิดแบบว่าได้ไปอีก way นึงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเวทีของเรานะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะให้เหมือนเดิมๆของการประกวดนางงามทั่วไป
อืมอืมอืม
นะคะ เราไม่ได้มองเพียงแค่ภายนอก คือผู้เข้าประกวดของเราหรือว่าผู้เข้ารอบผู้
ค่ะ
รอบชิงนะคะ จะต้องเป็นคนที่ฉลาด มี inner มีความเข้าใจถึงวัฒนธรรมไทยจีนนะคะ แล้วพร้อมที่จะเป็นพรีเซนเตอร์พร้อมที่จะเป็นทูตวัฒนธรรมไทยเนี่ยให้นำสู่ความดีงามเอกลักษณ์ไทยของเราเนี่ยไปสู่สายตาชาวโลกรวมทั้ง Chinese speaking ทั่วโลกด้วยค่ะ
แล้วอยากทราบการมาร่วมงานกับคุณจีน่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คุณจีน่าเป็นคนน่ารักมากนะคะเราก็อยู่ยืนอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าหมองไปเลย
ไม่คนละ way คนละ way เดี๋ยวจีน่าก็แค่รู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวเจอเลย เจอชวนทำคลิปแน่น้องๆ เพราะว่าเดี๋ยวได้มีไปแบบว่าไปต่างจังหวัดด้วยกันด้วยมีไปเก็บตัวมีจีน่าก็จะอยู่ตั้งแต่แบบวันออดิชั่นเก็บตัวทั้งหมดเลยจนวันสุดท้ายอ่ะพูดตรงๆเลยนะ จริง ๆ แล้วอ่ะ จีน่ามีจองตั๋วไปทำงาน แล้วทีเนี้ยแต่ก็แอบไปบวกกับเที่ยวด้วยอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ต้องไปฮ่องกง นี่คือต้องซื้อตั๋วใหม่เพราะว่าไม่ได้จองแบบเลื่อนได้
อ่า
ก็คือ2วันสุดท้ายวันที่10วันที่11อ่ะคือจีน่าจองตั๋วใหม่เลยเพื่องานนี้
อ่า
เพราะว่ามันน่าจะสนุกแน่ๆอะ
อันนี้เริ่มรับประกาศรับสมัครหรือว่าไปสมัครได้ช่องทางไหนยังไงบ้างคะสำหรับสาวๆ
เราน่าจะมีประกาศทุกช่องทางในส่วนของโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ของทาง Thailand Headline ของเราด้วยนะคะ ทั้ง Facebook Instagram Twitter เว็บไซต์ Weibo WeChat ทุกช่องทางที่จะมีสามารถสมัครเข้ามาได้ค่ะ
ตารางกิจกรรมหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ มีไปเก็บตัวที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
มีเก็บตัวทางที่ไทยอ๋อไม่ใช่ที่ไทย มีเก็บตัวทางที่กรุงเทพแล้วก็ที่พัทยาพัทยารู้สึกจะ3วันค่ะ
อ่า
ที่ไทยก็จะประมาณวันถึง2วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเก็บตัวค่อนข้างน้อยมากบีบหัวใจหนูมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้เต็มที่ที่สุดจะดึงศักยภาพของน้องๆ แล้วก็พยายามบอกทุกส่วนที่เรารู้เกี่ยวกับในวงการหรือการประกวดทั้งหมดให้น้องๆค่ะเหมือนคลายตะขาบเรา
ค่ะ ก็หวังว่าผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ จะดึงความเป็นตัวของตัวเอง ดึงศักยภาพของตัวเอง ดึงความงามจาก inner ของตัวเองออกมาผ่านเวทีประกวดของเราค่ะ
ฝากเชิญ
จริงๆอาจจะกลัวนะคะ อย่างที่จีน่าบอกจริง ๆ เอาแค่แบบสื่อสารได้คุยรู้เรื่องในภาษาจีนอะจีน่าเชื่อว่า มันสามารถไปต่อได้แล้วก็ในสายจากที่ประกวดเนี้ย จริงๆมันมีคนชนะได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จีน่าพูด แต่จริงๆแล้วทั้งหมดเลย มีทั้งเงินรางวัลให้ มีทั้งสายอาชีพมีทั้งงาน และใครที่ผ่านมือจีน่าไปแล้วรับรองว่าเป็นใบเบิกทางที่ดีแน่นอนค่ะ